วัสดีครับสามารถครับรายงานสดจากที่ดินที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับนี่ครับคลอง8ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ด้านหลังตลาดนะครับอยู่ใกล้สหการประมูลนะครับตรงนี้นะครับเข้าจากถนนรังสิตนครนายกมาตรงนี้นะครับเพียง800 เมตรนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเห็นรถวิ่งอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับเห็นรถวิ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่สีม่วงนะครับจำนวน5แปลงนะครับแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4แปลงที่5นะครับจำนวน5แปลงนะครับพื้นที่สีม่วงนะครับขนาดพื้นที่1ไร่นะครับ5แปลงสุดท้ายนะครับ จำนวน5แปลงนะครับแล้วก็พื้นที่สีชมพูนะครับด้านหลังนะครับจะเป็น สำหรับที่อยู่อาศัยนะครับจำนวน15แปลงนะครับ ทั้งหมดในพื้นที่ตรงนี้นะครับเรามีทั้งหมด18แปลงนะครับไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับที่เราเพิ่งทำใหม่เสร็จเมื่อวานนะครับนี่ครับสามารถที่จะเชื่อมออกหมู่บ้านรังสิตการ์เด้นฝั่งนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาจากตลาดด้านหลังตลาดของตลาดคลอง8นะครับเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับเพียง800 เมตรนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับจำนวน18แปลงในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ จนถึงด้านตรงนี้นะครับ 10,800 บาทต่อตารางวานะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0878079350 นะครับไม่อยากให้พลาดโอกาสครับด่วนๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ